สวัสดีครับ นกอีแพรด เป็นนกขนาดเล็กตัวไม่ใหญ่มาก แต่ด้วยความที่ว่าเวลาไปไหนมาไหน หางจะชอบกาง เป็นเหมือนพัด หรือว่าแพรด ตัวนี้กำมังคงเรียกว่า นกอีแพรด ปีกก็จะกางนิดๆระแวดระวังภัยตลอดเวลา เป็นนกที่ดุนะ ถ้าอยู่ใกล้รังเขานี่ ถ้าเขากำลังเลี้ยงลูกอ่อน หรือว่าทำรัง ใครเดินเข้าไปใกล้ หรือว่าสัตว์ชนิดไหนที่เข้าไปใกล้พื้นที่ที่เป็น รังเขา เขาก็จะหวงช่วงที่กำลังไข่และก็กำลัง มีลูกอ่อน อันเนี้ยเขาจะไล่จิกไล่ตีเลย นี่เป็นอุปนิสัยของเขา แถวนี้ก็มีเยอะ แถวล่องสวนก็เห็นอยู่หลายครอบครัว ส่วนในประเทศไทยก็คงเห็นทั่วๆไป เป็นนกอีกชนิดที่ชอบลงมาเล่นน้ำ และก็เป็นนกกินแมลง แต่โดยส่วนตัวก็เห็นกินผลไม้อยู่เหมือนกัน เพราะว่ากล้วยในสวนที่มีอยู่เขาก็ลงมากิน แต่วันนี้เป็นช่วงร้อนฤดูเดือนเมษายน ก็เป็นธรรมดามีทั้งนกกางเขน นกอีแพรก นกประหลอดหน้านวล นกประหลอดหัวจุก นกเขา ก็ลงมากิน บางครั้งก็เคยเห็นนกเอี้ยงลงมาเหมือนกัน แต่นกเอี้ยงจะนานครั้ง ส่วนนก ที่เห็นอีกชนิดก็ปากยาวๆ นกกินปลีนะ นกกินปลี บางครั้งก็มีนกพญาไฟทุ่งเล็กๆ บินหลงมาเหมือนกัน แถวสวนนี้ก็จะมีนกหลายชนิดที่บินหลงมา แต่ว่านกอีแพรกแถวนี้นี่เป็นนกประจำถิ่นใน พื้นที่ แล้วก็เป็นนกที่เห็นเกือบทุกวันมาเกือบทุกวัน ก็สนิทสนมกันพอสมควร แต่ก็ทิ้งระยะห่าง ครับ การบันทึกภาพไม่ว่าสัตว์ชนิดไหนครับ ก็ต้องใช้ความอดทนครับ สวัสดีครับ